ตอนนี้เพิ่งจะส่งมา ไปใส่
สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง longdoo ก็มีสาระมันๆมาแนะนำเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นเรื่องประโยชน์ของการทานมะปรางและมะยงชิดนะครับ ซึ่งในผลไม้2อย่างนี้จะประกอบด้วยวิตามินซี วิตามิน A แคลเซียม แล้วก็เบต้าแคโรทีนนะครับ ประโยชน์ของมะปรางและก็มะยงชิดก็มีคร่าวๆดังต่อไปนี้นะครับ ข้อแรกทำให้ ฟันและก็กระดูกแข็งแรงนะครับ ข้อที่2ทำให้ลดอาการเลือดออกตามไรฟันได้ดี ข้อที่3ทำให้ป้องกันอาการไข้หวัดและก็เชื้อหวัดต่างๆได้ด้วยนะครับ ข้อ4บำรุงสุขภาพของดวงตาทำให้สายตาดี มองเห็นได้ชัดไม่มืดไม่มัวนะครับ ข้อ5ทำให้ผิวพรรณสดใสไม่เหี่ยวง่ายหรือแก่ก่อนวัยอันสมควรนะครับ ข้อ6ทำให้ลดความเสี่ยงจากอาการโรคมะเร็งต่างๆได้ดีนะครับ ข้อ7ทำให้ลดความเสี่ยงจาก อาการโรคต้อลมต้อกระจกนะครับ
บ่เกี่ยวกับเรา
เห็นไหมล่ะครับว่าประโยชน์ของ
เปิดเน็ตไว้มันก็ต้องเด้งมาเปิด
มะปรางหรือ ผลมะยงชิดนั้นมีมากจริงๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับไปหา
เป็นลองเอาสีนี้คือ
มะปรางแล้วก็ มะยงชิดมาทานกันได้เลยนะครับ มีจำหน่ายทั่วๆไปนะครับ ในราคาที่ไม่แพงนะครับสำหรับคลิปคุณประโยชน์ของการทานมะปรางและก็มะยงชิดของช่องเราวันนี้ก็จบ
ตัวนี้ใส่
สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
สีแดง คือสิลองเอาสีดำวะ